ธนาคารแห่งชาติลาวได้ออกมาเตือนในเรื่องของการระบาดของแบงก์ปลอมนะครับ โดยได้เตือนถึงประชาชนพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ ทั่วประเทศให้ระวังแบงก์ปลอมให้ดีนะครับช่วงนี้ โดยปัจจุบันครับได้มีกลุ่มคนที่ไม่ดีนะจำนวนหนึ่งได้ฉวยโอกาสลักลอบผลิตแบงก์ปลอมขึ้น โดยเป็นแบงก์สกุลเงินกีบประเภทใบละ 100,000 กีบ รุ่นปี 2011 แล้วก็ประเภท 50,000 กีบ รุ่นปี 2004 ออกมากระจายใช้จ่ายในสังคมครับ โดยพวกมิจฉาชีพพวกนี้จะนำกระดาษใบนี้นะครับไปทำการก๊อปปี้สี แล้วก็ใช้เครื่องปริ้นสีนะครับปริ้นออกมาปลอมแม้กระทั่งลายน้ำลายต่างๆนะครับทำให้มีความเหมือนกับแบงก์จีนมากเลย ทางธนาคารแห่งชาติลาวจึงได้เตือนมายังทุกท่านให้ระวังนะครับในการจับจ่ายใช้สอยจะรับหรือจะจ่ายนะครับ โดยเฉพาะรุ่นแบงก์ 100,000 กีบ ปี 2011 และรุ่นประเภท 50,000 กีบ รุ่นปี 2004 โดยต้องตรวจตาให้ดีให้ละเอียดนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Lao Youth Radio